น้ำผึ้งหยดเดียวที่จะกำลังทำวงการฟุตซอลเดินสายต้องกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังถูกพูดถึงในข่าวกระแสหลัก จากการแข่งขันฟุตซอลเดินสายบ่อระเบิดโอเพ่นคัพ แล้วก็มีเรื่องมีราวจนที่ต้องบอกว่าเตะกันจนขาหักสองท่อนนะฮะ คิดดูว่ามันรุนแรงขนาดไหน คือต้องบอกว่าวงการเดินสายตอนนี้เนี่ยหลายๆที่ก็พัฒนาปรับปรุงนะฮะ ไม่มีเรื่องของการเกเร แต่ว่ารายการนี้เนี่ยก็เกิดเป็นเรื่องเวลาจนได้ ต้องบอกว่าน้องที่โดนเตะขาหักเนี่ยก็เป็นนักเรียนมัธยม โรงเรียนชื่อดังที่จังหวัดสมุทรสาคร เขาก็มาเดินสายในทีมที่มีชื่อว่าฟ้าบีบีกัน ก็มาลงเตะกับทีมหนูนาที่มีแข้ง อดีตไทยลีกเนี่ยเตะน้องเขาจนขาหักนะครับ ต้องบอกว่าน้องที่โดนเตะเนี่ยชื่อน้องอาร์มสุภวิทย์ แก้วเพียเท้าของทีมฟ้าฟ้าบีบีกัน ส่วนคนที่เตะเนี่ยในข่าวไทยรัฐสปอร์ตเขาบอกว่าชื่อพีทสมภพแจ้งเกษตรของทีมหนูนานะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องขาหักสองท่อนต้องรับการผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลธนบุรีหนึ่ง ก็หลายๆคนก็รวบรวมเงินบริจาคเงินเนี่ยเพื่อช่วยเหลือน้องแล้วนะครับ ก็ต้องว่ามันมันเป็นเรื่องที่ อืมไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยในวงการเดินสาย ต้องบอกทั้งฟุตซอลเดินสายฟุตบอลเดินสายเนี่ยตอนนี้มันมีไลฟ์สดมันมีเรื่องของระบบการจัดการที่ดี แล้วก็ไม่มีเรื่องเกเรแล้ว แต่รายการนี้ ทำให้ต้องหวนกลับไปคิดว่า เฮ้ย สุดท้ายแล้วเราพัฒนาจริงๆหรอ หรือว่าเราพัฒนาแค่สื่อ แต่จิตใจของนักเตะทุกคนเนี่ยยังไม่พัฒนา ก็ต้องว่าเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่จะพาฟุตซอลเดินสายกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ในเรื่องนี้เนี่ยอย่างน้องเนี่ยก็เพิ่งจะต้องจบมัธยมใช่ไหมจะไปเข้ามหาลัย คือพอขาหักสองท่อนเนี่ยมันก็ทำให้น้องเนี่ยเสียโอกาสไปอย่างมากเลยนะ เป็นอะไรที่น่าสงสารแทนครอบครัวของน้องที่โดนเตะมากๆ คือผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ย น้องคนที่เตะเนี่ยก็ต้องไปขอโทษครอบครัวเขาเลย ต้องไป ยังไงก็ต้องไปหาครอบครัวเขาอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ อนาคตของลูกเขาคนหนึ่งเนี่ยต้องมาดับเพราะคุณไปเตะเขา โอเคแหละ คุณบอกว่าฟุตซอลเป็นการปะทะ แต่ปะทะหรือจงใจทำร้ายเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็ต้องไปคิดดูว่า เราจะทำยังไงต่อไป เชื่อว่า มันไม่มีใครอยากให้เกิด แต่ว่าพอเกิดแล้วเนี่ยคุณต้องรีบแก้ไขปัญหา แล้วก็ มันเป็นเคสตัวอย่างว่า เฮ้ย ต่อจากนี้เนี่ยเราจะไม่ทำแบบนี้กันอีกแล้วนะ สำหรับวงการฟุตซอลเดินสายก็ดี ฟุตบอลเดินสายก็ดี ทุกที่มันคือมิตรภาพที่ดีต่อกัน เชื่อว่าวงการเดินสายเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่ง แหล่งผลิตนักกีฬาทีมชาติอีกหลายๆคนนะครับ ก็เรื่องนี้เนี่ย ต้องติดตามกันต่อว่าสุดท้ายแล้วน้องเขาจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า หลังจากที่ต้องอาจจะผ่าตัดอะไรจะกลับมาเล่นได้หรือเปล่าเนี่ยต้องตามต่อกันยาวๆ แล้วก็จะมีการช่วยเหลือเยียวยาอย่างแบบไหน ก็ต้องติดตามครับ ใครมีข้อมูลยังไงอ่ะลองคอมเมนต์ ก็ที่สำคัญเนี่ยให้กำลังใจ ทั้งผู้จัดนะครับอย่างพี่หนุ่มบอระเบิดที่เป็นหัวเรือในการจัดครั้งนี้ก็เชื่อว่าพี่หนุ่มมีแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ดีอย่างแน่นอนนะครับผมฝากกดติดตามด้วย